รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ
รายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกล
กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ และแน่นอนนะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความหมายสำหรับทุกคน หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำมาตลอดทั้งปีสำหรับชาวพุทธที่ดีเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ผ่านพ้นเรื่องราวที่ร้ายๆรวมจนถึงเรามีสติสำหรับการรับเรื่องดีๆแน่นอนค่ะ วันนี้เรื่องราวของส่องธรรมมีอะไรที่น่าสนใจติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทอง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เพื่อติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่ บุญที่ก่อเกิดจากความกตัญญูกตเวทิตาต่อบุรพาจารย์ เศรษฐีเรือทอง หลวงปู่แบนจันทสโร บุญที่ก่อเกิดจากการที่ได้ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ บวชชีพราหมณ์ ถือศีลจารินี และปฏิบัติธรรมและบุญที่ก่อเกิดจากการที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นบุญต้อนรับปีใหม่ เสริมสร้างสิริมงคล เสริมโชค เสริมดวงชะตา นำพาให้ชีวิตของตนเอง คนที่เรารัก และครอบครัวมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ตลอดจนสิ่งที่ปรารถนาในปีใหม่นี้ ท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ของหลวงปู่แบนจันทสโร ได้กำหนดจัดงานบำเพ็ญกุศล คล้ายวันมรณภาพ หลวงปู่แบนจันทสโร ปีที่ ยี่สิบห้า และพิธีอุปสมบทหมู่ บวชชีพราหมณ์ ถือศีลจารินี และปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา และน้อมรำลึกถึงพระคุณของหลวงปู่แบนจันทสโร พระเกจิอาจารย์ ต้นตำรับแห่งการปลุกเสก สร้าง เรือแม่ตะเคียนทอง และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ในการนี้ท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ได้ฝากข่าวสารเพื่อเป็นสะพานบุญ เชิญชวนท่านผู้ชมรายการ ตลอดจนผู้ที่ทราบข้อมูลข่าวสาร ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ พร้อมกราบนมัสการหลวงปู่แบนจันทสโร องค์ใหญ่ ณ อุทยานบูรพาจารย์เศรษฐีเรือทอง ที่จะเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้สำหรับอนุชนรุ่นหลังสืบไป รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเพื่อติดตามข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระโสภณพัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดพุน้อย ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม วันนี้ ก็อยากจะมา บอกกล่าว ลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองทุกท่าน เพราะว่า อีกไม่กี่วันแล้วก็จะถึง วันที่เรา จะทำบุญ หลวงปู่ ในวันที่สิบสามมกรา สาเหตุที่ทำบุญนี้เพราะว่า เราก็ ทำมาทุกปี แต่ว่างานนั้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ด มกรา วันที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีการ บวชนาคหมู่ แล้วก็บวชชีพราหมณ์นะ บวชนาคหมู่นั้นก็ จะ ประมาณเก้าโมงจะปรงผมนาค ที่วัดพุน้อย เมื่อผมปรงผมนาคแล้วก็จะมีการ ทำฝันนาค นะทำฝันนาค เมื่อทำฝันนาคเสร็จก็ จะแห่นาคเข้าโบสถ์ประมาณบ่ายโมง เพื่อทำการอุปสมบท แล้วหลังจากนั้นก็ ช่วงเย็นเมื่อ อุปสมบทเสร็จแล้วบวชนาคเสร็จแล้วเป็นพระแล้วเป็นองค์แล้ว ก็จะ ขึ้นไปสวดมนต์ในช่วงเย็น แล้วก็จะทำพิธี บวชเนกขัมมะหรือบวชชีพราหมณ์ในวันที่เจ็ด ตอนเย็น อันนี้คือกำหนดงานในวันที่เจ็ดนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีบิณฑบาต ทุกเช้าประมาณเก้าโมงเช้านะครับ พระจะบิณฑบาต ญาติโยมที่มาบวชชีพราหมณ์หรือเนกขัมมะก็จะ ใส่บาตรกัน มาใส่บาตรกัน อันนี้คือ ความ มุ่งหมาย ที่ชาวลูกศิษย์เศรษฐีเรือทอง ได้กระทำมาทุกปี ไม่เว้นเลยไม่ได้ขาดหายไปไหนเพราะว่าความกตัญญูที่มีต่อหลวงปู่นั้นนะ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ มีความ เต็มใจจริงใจ แล้วก็มากราบไหว้หลวงปู่ด้วยความเคารพ ตลอดมานะ ก็อยากจะขอเชิญชวน ท่านทั้งหลายท่านผู้ชมรายการหรือว่า ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยให้มาร่วมกันบวชนาคหมู่แล้วก็ เชิญมาบวชเนกขัมมะร่วมกันเพื่อปฏิบัติอยู่ด้วยกันเจ็ดวันด้วยกัน พอวันสุดท้ายเนี่ย ซึ่งเป็นวันที่ สิบสามก็จะมีการทำบุญทักษิณาทานถึงหลวงปู่นะ เป็นมาทุกปีแบบนี้ไม่เคยขาด และมาปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ ใกล้ถึงเวลาแล้วเจ็ดมกรา จนถึงวันที่สิบสามมกราอาตมาภาพเองนั้นก็ มาอยู่ที่วัดพุน้อยอยู่กับหลวงปู่เนี่ยยี่สิบเจ็ดปี ก็ได้ทำความกตัญญูต่อหลวงปู่มาตลอด เพราะฉะนั้นความกตัญญูรู้คุณเนี่ย ก็คงจะขาดกันไม่ได้ ด้วยลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองทุกท่านทุกปีก็จะมากัน แล้วก็ระหว่างที่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสามเนี่ย ก็จะนำอาหารมาเลี้ยงพระหรือว่ามา เอ่อเลี้ยง แม่ชีพราหมณ์เนคขมะก็ได้ ก็เชิญชวนนะมามามาร่วมกัน วันนี้อาตมาภาพเองนั้นก็ขออนุโมทนา และก็ขอเชิญชวน ได้มาร่วมกันกระทำความดี ได้มาร่วมกันทำบุญให้หลวงปู่ซึ่งเป็นเทวดาประจำกายประจำใจของเรา เพราะฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพเองก็คงจะ ขอเชิญชวน ญาติโยมทุกท่านให้มาร่วมกัน ปฏิบัติให้เป็น สิ่งที่ สำคัญเสมอมาตลอดยี่สิบ เจ็ดปีเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ จะได้มาร่วมกันนะ ก็ ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญกับหลวงปู่เนี่ยก็จะได้มาเห็นอุทยานบุรพาจารย์หรือว่าเห็นการ ได้ก่อสร้างหลวงปู่นั้นไปถึงไหนแล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็ถือว่าดำเนินการไปได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ก็กำลังที่จะเริ่มที่จะ ทำ หลวงปู่เนี่ย ซึ่งเป็นสีทองนะก็จะยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ในอุทยานบุรพาจารย์ แล้วในอุทยานนั้นเราก็จะจัดเป็นศาสตร์พระราชา ที่อาตมาใช้คำพูดของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าว่า พลิกดินให้เป็นทอง ด้วยศาสตร์พระราชา โดยโคกหนองนา ในอุทยานหลวงปู่เนี่ยเราจะจัดเป็นศาสตร์พระราชาทั้งหมดเลย ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็ขอให้ทุกคนจงใช้ชีวิต ให้มีความสุข คนที่มีบุญเนี่ย เขาก็จะมีความสุข เพราะบุญหนุนนำ และคนที่มีความสุขก็คือคนที่มีบุญนั่นเอง วันนี้อาตมาภาพก็ อยากจะขอ แสดงความปลื้มปิติยินดี ที่ได้มีรายการส่องธรรมเนี่ย มาดูแล แล้วก็มาช่วยเหลือ ชักชวนญาติโยมให้มาร่วมทำบุญ ที่วัดพุน้อยแล้วก็ มาร่วมสร้างบุรพาจารย์ ก็ขอเจริญพรกับรายการส่องธรรมด้วยขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเลย
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่แบนจันทสโรปีที่ ยี่สิบห้า และร่วมพิธีอุปสมบทหมู่บวชชีพราหมณ์ถือศีลจารินีและปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณ วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทอง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ บวชชีพราหมณ์ ถือศีลจารินี และปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนใจสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพ หลวงปู่แบนจันทสโร เวลา เก้านาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดทักษิณานุปทาน เวลา สิบนาฬิกาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ อย่าพลาด วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมงานบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพ หลวงปู่แบนจันทสโร และร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ บวชชีพราหมณ์ ถือศีลจารินี และปฏิบัติธรรม สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดปีและตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพกองบุญ สร้างอุทยานบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทอง ผ้าป่าสามัคคี หนึ่งแสนกอง กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที เอ็น ที หกเก้าหกเก้า โทร ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เราจะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้า และสำหรับรายการส่องธรรมยังคงเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมในทุกๆปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ได้มีโอกาสทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะสำหรับปีนี้พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด